ทำเรื่องศาสนาให้ดี ฟังได้ว่าศาสนาสัจธรรมพอแล้ว คือความจริงอย่างเดียวกัน มีมนุษย์หน้าไหนเกิดมาแล้วไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายมีไหมอ่ะ มีไหมที่ว่าความโลภความโกรธความหลงกิเลสราคะตัณหามีไหมมันก็มีทุกคนอ่ะ มีอนิจจังทุกขังและธรรมมีสุขมีทุกข์มีธาตุสี่มีขันธ์ห้า มันก็คือมีสัจธรรมอันเดียวกันนั่นแหละแต่ไปเรียกชื่อกันต่างๆนานาตามความคิดเห็นความคิดเห็นอันนี้มาจากความที่มีบุญญาบารมีน้อยมีบุญน้อย ผู้มีบุญผู้ไม่มีบุญเลยคิดความดีไม่ได้ ผู้มีบุญน้อยมันก็คิดได้น้อยหนึ่งผู้มีครึ่งหนึ่งก็คิดได้ครึ่งหนึ่งผู้มีมากเหมือนพระพุทธเจ้าเหมือนพระสงฆ์สาวกที่ท่านสิ้นกิเลสแล้วท่านท่านรู้ไปหมดแล้วอันนั้นน่ะ ถือว่าท่านเข้าถึงความจริงแล้ว นอกนั้นก็เห็นความจริงว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เป็นสิ่งนั้นเป็นสิ่งนี้เกิดมาก็จะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้กรรมเป็นอย่างนั้นนี่ก็มีแต่ความคาดเดาเท่านั้น เพราะใจเรายังไม่ถึงความจริงมันไปอยู่ไหนก็แล้วแต่ สถานที่ใดก็ตามแต่ขอให้มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่แหละจะส่งให้เราไปถึงสัจธรรมคือความจริงสิ่งที่กำลังพูดอยู่เนี่ยสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นี่สิ่งที่บรรดาพระอรหันต์เจ้าท่านบรรลุธรรมที่ท่านได้รู้เห็นท่านรู้เห็นสิ่งพวกนี้ท่านยังไม่มีอะไรจะไปขัดแย้งกัน เหมือนพวกเรานี่ คอยขัดคอยแย้งกันอยู่เรื่อยคอยโต้คอยแย้งกันอยู่เรื่อย ถกเถียงกันอยู่เรื่อยเพราะความคิดเห็นมันไม่เท่ากันไง ขึ้นอยู่กับกิเลสในหัวใจของแต่ละดวงละดวงหน้ามากน้อย หนาบางต่างกัน สัตว์โลกทั้งหลายมันเลยคิดกันต่างๆนานาถ้าอย่างพระอรหันต์นั้นเป็นอันเดียวกันอยู่กันเป็นแสนนั้นก็ไม่มีปัญหา พระพุทธเจ้า กี่พระองค์ท่านก็ไม่ได้ขัดแย้งกันอีกด้วยเพราะรู้อันเดียวกันตรัสรู้สิ่งเดียวกันเห็นสิ่งเดียวกัน เพราะฉะนั้นจึงไม่ค่อยมาลบล้างพรบกันเหมือนพวกเราไอ้พวกเรานี่เดี๋ยวตัดออกตัดเข้าเดี๋ยวเอาเข้าเอาออกเดี๋ยวก็ถกก็เถียงกันเพราะความคิดเห็นที่สำคัญที่สุด ขึ้นอยู่กับกิเลสในหัวใจของแต่ละดวงละดวงมันมาไม่เท่ากันบุญวาสนาสร้างมาไม่เหมือนกัน มันก็เลยคิดไปต่างๆนานากันอย่างนี้แหละเห็นว่าเป็นบุญเห็นว่าเป็นบาปเห็นว่าเป็นไม่เป็นบุญเป็นบาป ไม่เป็นมีมีดีมีชั่ว เห็นว่าบุญไม่มีบาปไม่มีอย่างที่พูดเมื่อเช้านี้และย้ำในสิ่งเดียวกันเพราะตอนนี้โลกทั้งหลายมันกำลังมืดแล้ว มันมืดตรงไหนโลกนี้มันไม่ได้มืดหรอกด้วยดวงอาทิตย์แต่มันมืดในหัวใจคน คิดบุญคิดบาปก็คิดไม่ได้ เอาคิดว่าคิดว่าชาติหน้ามันก็บอกว่าไม่มีแต่นั้นวันพรุ่งนี้มันก็มีคิดแค่นี้ก็คิดไม่เป็น มันโง่ขนาดไหนอ่ะมนุษย์อ่ะ ชั่วโมงหน้ามีไหมมันก็มี ไปว่าอะไรชาติหน้าสิ่งที่มันไกลตัวสิ่งมันใกล้ตัวเจ้าของนี่อยู่ใกล้ๆวันพรุ่งนี้มันมีไหมนี่ ปฏิเสธได้ไหมล่ะ ก็เห็นก็รู้กันอยู่แล้ว นี่แหละที่ว่าสัตว์โลกทั้งหลายถูกไอ้สิ่งพวกนี้มันครอบไว้ครอบไว้เลยไม่รู้จักบาปแล้วไม่คิดที่ทำบุญเป็นที่พึ่งเจ้าของ